ภาพรวมการลงทุนในระยะถัดไปจะวางแผนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมค่ะ ผู้อำนวยการสายงานวิจัยและบริการการลงทุน จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับพี่สุวัฒน์
ครับ ครับ สวัสดีครับ
หุ้นไทยก็ห่อเหี่ยวมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ลงต่ออีกแล้ว มองยังไงบ้างพอจะมีอะไรเป็นความคาดหวังให้พวกเราได้บ้างฮะ
ครับ ครับ ก็สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับประเด็นที่กดดันนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องต่างประเทศนะครับ เป็นภาพ US Bond Yield สหรัฐที่ปรับตัวขึ้นแบบต่อเนื่องเลยนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ยังบวกเพิ่มขึ้นต่อนะครับ ก็อยู่บน backdrop นะครับที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นปัจจัยในประเทศนะครับ เรื่องเสรีภาพทางด้านการเมืองเนี่ยดูเหมือนว่า จะเป็นปัจจัยที่รบกวนอยู่มากพอสมควร
ครับ
นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จุดดีก็คือว่าก่อนที่จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญทั้ง วันนี้และพรุ่งนี้นะครับ มุมมองที่ตลาดมีในฝั่งของ วงจรดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างค่ำคืนวันนี้เองยอดของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่ได้ต่ำกว่า 200,000 ตำแหน่งจนมากจนเกินไปนะครับผมคิดว่าตลาดจะเริ่มตั้งฐานได้นะครับ
อืม
ส่วนพรุ่งนี้เงินเฟ้อ PCE นะครับ ถ้าออกมาในระดับสักใกล้ๆกับที่ตลาดคิด 0.3% month on month เนี่ยทรงตัวจาก เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยสร้าง sentiment ในเชิงบวกให้กับพวกสินทรัพย์เสี่ยงได้นะครับ ส่วนภายในต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยต้องตามมันอีกสักเดือนกว่าๆนะครับ กว่าศาลจะมีคำตัดสินใน กรณีสำคัญสำคัญนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเราดูมุมบวกนะครับ จะเห็นภาพว่าEPS ตลาดนะครับ ระยะหลังเนี่ยเริ่มเห็นการตั้งฐานที่ดีขึ้นแล้วมีภาพของการปรับขึ้นนะครับ จนทำให้ ดัชนีโซนฐานที่เรามองรอบนี้ครับ 1350 ถึง 1320 เนี่ย earning yield gap นะครับ ก็อยู่ในระดับที่ดึงดูดเม็ดเงินใหม่ๆได้ น่าจะดึงดูดเม็ดเงินใหม่ๆได้มากพอสมควรครับ
ค่ะ ในภาพของการสร้างฐานณปัจจุบันเนี่ยนะคะ หลายคนกังวลใจค่ะ ต่างชาติก็ยังขาย จะหลุดแนวรับเดิม หรือแม้กระทั่งโลใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือเปล่าคะ
ครับก็ ในระยะสั้นเรายังให้โซนฐานอยู่บริเวณไม่น่าจะหลุดโลเดิมนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราดูฐานกำไรตลาดที่เริ่มนิ่งนะครับ คิดกลับมาเป็น earning yield gap นะครับ ก็จะอยู่ระดับเกือบๆ 4% ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
มากกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวที่ 3% เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ เรามักจะเป็นจุดที่ตลาดเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตนะครับ จะมีภาพของการกลับสถานะขึ้นมาครับ
อันนี้เรียนถามตรงๆเลยอยากรู้มานานแล้วนะครับคือเราทุกคนก็เชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะเคลื่อนไหวตามความคาดหวังในอนาคตแล้วตอนนี้ถ้ามองไปยังอนาคตเหมือนเกือบทุกคนก็มองตรงกันว่าเศรษฐกิจครึ่งหลังของปีก็ควรจะดีกำไรบริษัทจดทะเบียนก็ควรจะเติบโตแล้วทำไมตลาดหุ้นมันไม่ตอบรับเชิงบวกบ้างเลยฮะ
ครับก็ระยะสั้นต้องเรียนว่าอาจจะมี overhang นะครับในเรื่องของ ประเด็นการเมืองนะครับพอประเด็นการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเนี่ยท้ายสุดแล้วจะส่งผ่านเรื่องของภาพบวกเนี่ยมาที่กำไรตลาดเนี่ยได้
อืม
ตามที่ถูก consensus ประเมินไว้หรือไม่นะครับอัน
ครับ
ค่ะ
นี้น่าจะเป็นเรื่องหลักในระยะสั้นครับ
ค่ะ ความกดดันในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะทำให้ตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยไปไหน มันต้องวางแผนยังไงล่ะคะถึงจะได้พอได้กำไรบ้างนักลงทุนค่อนข้าง
<chuckles> เออ
ครับ
ท้อใจอยู่พอสมควรนะคะ
ครับผมคิดว่าจริงโซนนี้เราน่าจะต้องเริ่มพิจารณาตั้งรับนะครับโดยระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะเกาะไปกับธีมที่ได้ประโยชน์จากโครงสร้างที่เราเห็นนะครับอย่างเรื่องของ bond yield ที่ดีขึ้นเองเนี่ยทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนค่านั่นจะรวดเร็วนะครับ
ครับ
หุ้นที่อิงกับ กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอย่างวันนี้เองเราก็หยิบหุ้นหนึ่งขึ้นมาแนะนำก็คือในฝั่งของ GFPT นะครับอันนี้เป็นผู้ประกอบการที่ส่งออกไก่นะครับก็มีโอกาสได้ประโยชน์สั้นๆด้วยอีกด้านหนึ่งจากการที่ทางญี่ปุ่นนะครับก็ประกาศตามสหรัฐในการแบนการนำเข้าไก่จากออสเตรเลียนะครับอันนี้ก็เป็น upside เพิ่มเติมนะครับส่วน หุ้นอื่นๆที่เราแนะนำนะครับเราก็มองไปที่ในขาของกลุ่มที่อิงกับพวกกระแสของ commodity ที่ช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นยางอย่างกรณี
ครับ
NER นะครับเชื่อว่ามีโอกาสเก็งกำไรแรงๆตาม
อืม
STA ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนสุดท้ายเรามองไปที่กลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตลาดเริ่มดูกระแสว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ยได้ market share เพิ่มขึ้นนะครับเราแนะนำอีกหุ้นหนึ่งเป็น CVG ครับ
อืมกลยุทธ์การเล่นช่วงนี้ต้องยังไงบ้างครับหลายหุ้นที่เราสังเกตเนี่ยคือรีบเล่นแล้วก็รีบเลิกกันมากเลยคือซื้อมามีกำไรก็ต้องรีบขายออกหรือเปล่าเพราะว่าการถือหุ้นยาวๆไว้ดูเหมือนไม่ค่อยได้อะไรเลยครับ
ครับก็จริงๆการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยอาจจะเหมาะกับภาพตลาดใน ช่วงที่มี overhang นะครับเนื่องจากว่าภาพลักษณะของการเล่นเนี่ยก็อาจจะ เน้นมองไปที่เรื่องของ commodity ที่เปลี่ยนแปลงที่อาจจะเด่นๆในแต่ละวันนะครับก็ระยะสั้นให้ล็อกภาพนั้นไว้ก่อนนะครับส่วน
ครับ
domestic หลายๆหุ้นเนี่ยคิดว่าพออยู่ในโซนลงทุนเนี่ยอาจจะต้องเริ่มมองหาโอกาสในการตั้งรับนะครับก็ให้วางกลยุทธ์เป็น2แนวครับ
โดยส่วนตัวกรุงศรีเองถ้าให้มอง EPS ปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นหรือว่าปรับลงมากกว่ากันครับณตอนนี้
ณตอนนี้ผมเชื่อว่าโอกาสปรับขึ้นเนี่ยยังมีสูงกว่านะครับต้องเรียนภาพนี้นะครับว่าการเมืองอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเรามองกรณีที่อาจจะดูค่อนไปทางลบหน่อยนะครับอย่างเรื่องหลักเลยคือถ้าท่านนายกเนี่ยต้องออกจากตำแหน่งนะครับ
ครับ
จุดที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวนายกนะครับแล้วก็แต่งตั้งครม.ใหม่ซึ่งถ้าเราลองคิดย้อนกลับไปเลยนะครับย้อนกลับไปถึงปีที่แล้วในเชิงเปรียบเทียบเนี่ย
เออ
มันจะมีรอยต่อการเมืองนั่นแหละแต่แกลบมันจะไม่ใหญ่เท่ากับรอยต่อในช่วงเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ในลักษณะของเบสเคสที่เรามองดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยยังมีโอกาสเป็นภาพตามที่ตามหรือดีกว่าที่ตลาดคิดได้อยู่ครับ
โอเค
ค่ะ ในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะคะ ต่อให้เราคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของ LTF มันยังพอช่วยได้อยู่หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าช่วยได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ต้องไม่ลืมนะครับ 3 ปีสุดท้ายของ LTF เนี่ยเม็ดเงินเฉลี่ยเนี่ยปีละประมาณ 60,000 ล้านนะครับเม็ดเงินตรงนี้หายไปหลายปีแล้วนะครับการที่
ครับ
LTF กลับมาเนี่ยเรามีการทำ back test ครับว่าทุกๆ 10,000 ล้านบาทเนี่ยจะช่วยหนุนดัชนีได้สักประมาณ 20 จุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเอากลับมาเกณฑ์ใกล้ๆเดิม
เออ
60,000 ล้านเนี่ยก็จะหนุนเซ็ตได้มากพอสมควรเลยครับอันนี้ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามกันครับ
โอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณสมวัฒน์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ